สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป พาท่านผู้ชมกลับมาในครัวเหมือนเดิมครับแล้วเราก็จะมีปลาดุกผัดเผ็ดครับท่านผู้ชมอ้าวเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราจะทำยังไงกันให้อร่อยที่สุดผมหั่นปลาเป็นชิ้นที่พอคำนะครับปลาดุกนานะครับ ปลาเนื้อแน่นมากครับ นะครับ ผมเปิดน้ำมันเรียบร้อยรอไว้แล้วครับเพื่อที่จะให้น้ำมันร้อนรอปลาเราไว้ ปลาก็เอากระดูกออกเรียบร้อยหมดแล้วครับ ผมเอาสักสามชิ้นก็พอแป้ง แห้งๆ เคล้าปลาแล้วทอด ผมอยากจะคลุกแป้งกรอบๆอันนี้เพื่อไม่ให้เวลาเราทอดปลาเนี่ยเอาปลาลงไปในน้ำมันแล้วปลามันอาจจะติดกันได้เพราะฉะนั้นเราใส่แป้งบางๆแบบนี้ให้ชิ้นปลาไม่ติดกันเวลาลงไปในกระทะนะครับจะได้แยกกันเป็นชิ้นๆแล้วก็สวยงามแล้วก็จะกรอบดังนั้น เราก็จะไม่ใช้แบบแป้งจนเยอะเกินไปนะครับเพราะอยากให้เป็นนวลเฉยๆ ถ้าสมมติเราไม่ได้แตะแป้งในเนื้อปลาอาจจะติดกันแบบแยกไม่ค่อยออกนั้นถ้าแตะแป้งอย่างนี้แล้วก็จะทำให้ปลาแยกแต่ละชิ้นละชิ้นสวยงามครับ ผมใช้ไฟทอดไปเรื่อยๆเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่ถ้าจะดูในกระทะแล้วก็ชิ้นปลาก็จะไม่ติดกันเลย นะก็จะแยกกันเป็นชิ้นๆแต่เราจะทอดให้เขากรอบหอมมากกว่านี้อีก ในกระทะนี้ผมเปิดไฟร้อนไว้แล้วเนี่ยผมก็จะเอาน้ำมันใส่ครับแล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดครับ กระทะผัดพริก ให้หอมเลยครับพริกแกงเผ็ดเนี่ยถ้าสมมติเราตำเองก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับเพราะว่าผัดเผ็ดนี่ต้องแบบหยาบๆหน่อยแต่ว่าต้องชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องเผ็ดๆเพราะฉะนั้นผมก็เตรียมอันนี้ไว้ด้วย พริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็ตำลงไป ใส่ลงไปใน พริกที่เราผัดอยู่ เสร็จแล้วผมขอเติมน้ำนิดนึงนะครับเพราะอยากจะให้ พริกถูกผัดหอม ปรุงรสแล้วครับ น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ เดี๋ยวดูปลาเรานิดนึงครับกรอบใช้ได้ปลาเรากรอบเราก็ตักปลาขึ้นส่วนกระทะที่เราผัดก็ยังผัดรอไว้อยู่นะครับปลาเราต้องตักมาให้สะเด็ดน้ำมันก่อนก็จะกรอบมากครับ พร้อมที่จะผัด เสร็จแล้วเราก็จะมีกระชายครับ ผมอยากจะมีใบโหระพา นะเราปิดไฟหน่อยก่อนครับรอใบโหระพาเราก่อนครับ โอเค เราก็ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเรียบร้อยผมเพิ่มน้ำปลานิดหนึ่งน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายเวลาเราใส่เนี่ย ผมไม่อยากจะให้เขาเอ่อมีความหวานที่แตกต่างกันน้ำตาลปี๊บก็จะหวานลึกๆน้ำตาลทรายก็จะหวานแหลมๆก็จะได้ไปคู่กันได้ครับกัดไปแล้วก็จะหวานหวานแบบหวานใสๆกับหวานทึมๆผมใส่หัวกะทิลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพาครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพริกชี้ฟ้าแดง ใส่น้ำไปนิดนึงครับเพราะอยากจะให้พริกเราชื้นๆหน่อย ส่วนใบโหระพาที่เหลือ ผมก็จะทอดนะครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนก็จะเด็ดใส่ลงไป โอ้ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาดุกครับที่เราทอดกรอบเอาไว้ ลงเขาแค่นี้เราก็ได้ปลาดุกผัดเผ็ดของเราที่เรียกว่าครบเครื่อง ปลาดุกทั้งกรอบแล้วก็มีความหอมของเครื่องสมุนไพรไทยเราโหระพาเราก็เสร็จอยู่นี่แล้วเพราะนั้น ปลาดุกเราก็จะอยู่ในจาน โหระพาเราก็โรยลงไป อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดของผมครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับ สีสันสวยงามเหลือง เนื้อปลาดุกเนี่ยท่านผู้ชมมีแป้งที่เราคลุกบางๆนะแล้วก็ทอดลงไปในน้ำมันเนี่ยแป้งบางๆอันนี้มันทำให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยกรอบๆเวลาเราเคี้ยวลงไปเนี่ยนะแล้วได้รสชาติของพริกเผ็ดๆที่มีพริกขี้หนูลงไปด้วยนะโอ้โหอร่อยมากลองไปทำดูนะครับถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้หรอกครับเห็นแต่ในรายการทีวีว่าผมชิมแล้วก็แหมอร่อยอย่างนั้นอย่างนี้ต้องทำนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบปลาดุกเปลี่ยนเป็นปลาอย่างอื่นที่ท่านผู้ชมเรียกว่าถนัดดีกว่าอย่างนั้นแล้วก็ทำวิธีเดียวกันก็จะได้ปลาแบบกรอบๆนอกแล้วก็มีเครื่องแกงแบบนี้แหละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรียกว่า เมนูพื้นบ้านแบบนี้ในรายการยอดเชฟไทยนำมาฝากท่านผู้ชมได้ตลอดทุกวันเสาร์แล้วครับ เก้าโมงสิบห้า แบบนี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเราก็ยังมี เรียกว่ายังมีเทคนิคยังมีอาหารที่นำมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับซึ่งเป็นอาหารไทยแล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์อาหารไทยเรียกว่าอย่างยาวนานกันมาให้ได้รู้กันทั่วๆอย่างถูกต้องเอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเสาร์หน้าพบกันครับ เก้าโมงสิบห้า สวัสดีครับ